ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านครับแล้วยิกับปามียูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองไปพี่น้องผมสองเดือนแล้วโตนั้นบ่ได้ให้มันหูไปพ่นซ้ำสาบักหางขาดเนาะพี่น้องนะ เป็นจังใดเฮาสิได้โตหรือบ่ได้โตนั้นแต่ว่าบักกิโลกว่าแน่นอนพี่น้องผมหางขาดพร้อมถ้าเฮาได้โตกับวัดกันถ้าบ่ได้โตลงไปสาที่เฮาอ่างุ่มปลากัน ต้องไปเบิ่งต้องไปชมต้องไปเชียร์มื้อนี้อาจสิหางูดังแหไปต้มพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ กับบ่าวมี แจ้พาไปหาล่าหนูพี่น้องผมมื้อนี้แจ้พาไปหายิ่งหนูพี่น้องเอ้ย ใส่มือสงกรานต์ก่อนนะ ปุ่นอีเกิงเข้าก็ได้ จังไปเบิ่งกันพี่น้องผม ปกติ ปกติมันต้องลงมากินน้ำอยู่นี่นะบ่าวมีว่า นี่ซาหน่วยนี่ นี่ บ่เห็น โอ้เป็ดหน่อยเลียสามตัวไปเบิ่งก่อน เป็ดเลียสามตัวพี่น้อง เดี๋ยวมากินมัน เดี๋ยวไปหาบักหางยาวไปต้มน้ำพี่น้องมานี่ ไป หนูมันต้องมากินน้ำอยู่นี่บ่าวมีว่า สิได้เอาย้ายแม่ออกแล้วพี่น้องเพราะว่า ลูกตัวใหญ่แล้วสิได้ย้ายแม่ออกแล้ว ลูกตัวใหญ่แล้วไปพี่น้องผม ไปหาเป้าหมายเฮาไป บ่ต้องฟังเสียงก็ได้เด้อครับว่าแต่พ้อตัวคันเขียวแฮง อืม บ่เห็นอีกพี่น้องมื้อนี้ บ่เห็นอีก อืม ใหญ่ไปอีหลุมบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮานำไปหลุมก่อนพี่น้อง ต้องนำไปหลุมดินี่กับเล็กกับบ่ดีด ไปไปไป มีแสงไฟมาพี่น้องมีแสงไฟมานะ บ้ามีบ่ฮู้ดอกว่าเขาเจ้ามาหยังแต่ว่าไปหมายมองที่เฮา สิไปล่าหนูพี่น้อง ต้องเจอกันแน่ ต้องเจอกันแน่นั่นมามาบอยู่นั่น บ่ฮู้ว่าไผ บ่ฮู้ว่าไผแต่ต้องเจอกัน ปลายังหลายอยู่พี่น้องพูน พูนปลา พูน ยังหลายอยู่ แต่ว่าหนูหนูเต็มเลย อุ้ยหนู ห้อยลากหาง ไปอยู่ไสวะ พุ่นน่ะปลาพี่น้อง ปลาเต็มอยู่พี่น้อง หมู่นี่ หมู่นี่ ผ่านทื่อผ่านแล้วผ่านทื่อ โอ้ยหนูตัวนี้ไปใส่น้อพี่น้องเป็นแต่หนูใหญ่อีหลีดิ เป็นแต่ตัวใหญ่ตัวยักษ์อีหลีนี่พี่น้อง พุ่นน่ะห้อย โอ้ยมันห้อยขวดขี้ตมไหม ปลาไหลก็มี อยู่นี่ มีแต่ห้อยหนูพี่น้อง เอาเชียงใดดีพี่น้องผมพูดปลา แต่ว่าหนูนี่มันดื้อคักแล้วล่ะ ก็บ่เห็นโตมันวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวมีสิพาหาโตมัน โอ้ โอ้ไปแล้ว ไม่ได้ใส่เกือบโบกมาเว้ย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังพี่น้อง แต่ว่าห้อยหลากหางหนูนี่ติ พุ่น มันคือสิหูทางเอาปลาไปกิน หนูใหญ่พี่น้องหนูใหญ่ เดี๋ยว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 ไปอ้อยไปจัดการ ไป ในที่สุดพี่น้องผมในที่สุด เฮาก็มาเจอของดีเขาแล้ว เฮามาเจอของดีเขาแล้วเดี๋ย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 วขออนุญาตปลดกระโปงก่อน ในที่สุดก็มาเจอของดีเขาแล้วบอกแล้วว่ามี มันต้องหมานพี่น้อง เฮ็ดหยังมันต้องหมานพี่น้องผม จ่อๆเลย ฮะเอาเจ้าสิไปไสเจ้าสิไปไสเจ้าสิไปไส ฮะฮะ ฮะหามองสูงก็เก่าบ่ หามองสูงก็เก่าบ่ เอาเพิ่งเพื่อช่วงสวยงามงูงูงูดังแหพี่น้องงูดังแหเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ จับหางบ่ทันเฮ้ยสิมึงสิไปไสมึงสิไปไส โอ้ตื่นเต้นหวาดเสียวพี่น้อง จับหางบ่ทัน จับหางบ่ทัน เดี๋ยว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 เอาเสียมมาต่อยเอาเสียมมาต่อย อ้าว อ้าว ตื่นเต้นหวาดเสียวตื่นเต้นหวาดเสียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิไปไส มันสิไปไส มันสิไปไสมันสิไปไส ใส่ละพี่น้องผม ฮะ ไปหอดใส่ละ เอ้า เสียพี่น้อง เป็นไปบ่ได้ หาซอยกันพี่น้องหาซอยกัน โอ้ยก็บ่ได้แนมแล้วเนาะหามเอ้ย สิถือบ่ฮู้ดังเดียวอยู่เด้นี่ โอ้ยพี่น้องหลงสนครับผม หลงสนพี่น้อง หลงสนหลงสน บ้ามีว่ามันสิบ่ไปไกลไหม ไปไสล่ะพี่น้องว่า โอ้ยโคตรเสียดายเลยงูดังแหตัวบักใหญ่พี่น้อง โคตรเสียดายเลยงูดังแหตัวบักใหญ่ เอ๊ะมันจะไปใส่ไดวะ เดี๋ยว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  โอ้ยพุ่นพี่น้อง บักสูงเลย ขึ้นไปสูงแล้ว พุ่น พี่น้องเห็นบ่พุ่น พุ่นพี่น้อง พุ่น เดี๋ยวว่ามีซุ่มให้เบิ่ง พุ่นพี่น้องผม พุ่น เอายังไงล่ะบาดพี่น้องผมกะบักบ้ามีอ่าขออนุญาตทุกไรทุกทรัพย์ทุกการติกตามไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะนั่นนั่นนั่น นั่นพี่น้องหัวอยู่หันนั่นตัว อ่าพี่ประกันได้ครับบอกครับใจเยี่ยท่าท่าที่บ่สุภาพที่ว่าไปบ้ามีสิเอาลงมาหยอกแล้วก็สิปล่อยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ้ามีขออนุญาตใส่บังกะโพกวื้อเด้อครับเด้อบ้ามีขออนุญาตใส่บังกะโพกวื้อเด้อพี่น้องเนาะสำหรับงูดังแหตัวนี้พี่น้องผม <laughs> พูดเพิ่นว่าเพิ่นสิรอดว่า เอาปล่อยปล่อยจังซั่นอ่า อ่าพี่น้อง นี่แหละครับความม่วนความซื่นการหาอยากหากินขอนสีแจ้งนี่ มันสิมักสิพ้อสัตว์ที่อยู่นิ่งๆจังสี่ตัวสองตัวบ่สองตัวบ่พี่น้อง สองตัวบ่พี่น้องผม เอาเขี้ยไม่คือตี เขี้ยไม่ตีพี่น้อง เขี้ยไม่ตีพี่น้อง เฮ้ยอิหยังสั่นวะ เฮ้ย เอายังเห็นตัวอยู่นะครับเนาะยังเห็นตัวอยู่เอา ขอบคุณครับสวัสดีครับ <laughs> ปล่อยพี่น้องผมปล่อยนะพี่น้องนะเป็นงูดังแหมักนอนเฟื่อยใหม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับสวัสดีครับ เลี้ยงวุ้ยหุยอยู่พุ่นต้องเอาลงมาจับเล่นหยอกเล่นครับผมพี่น้องเอามาจับเล่นหยอกเล่นเขาบ่ได้เฮ็ดอีหยังเนาะครับพี่น้องเนาะก็ด้วยบักหูดังเดียวเฮานั่นล่ะพี่น้องสิสอยมันลงมาพี่น้องผมพ่อเหมาะพ่อเจาะคักๆ